สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผม วันนี้ผมกลับบ้านมานะครับผมก็เลยเล่นหมากรุกกันนะ ก็มาดูกันครับผมว่ากระดานแรกของวันเป็นอย่างไร ครับ ของผมโยนะจ๊ะนะครับผมหมากสีขาวนะ ก็เล่นกับน้าของผมนะ หมากสีดำนะครับ ก็ตานี้ตั้งใจจะขึ้นด้วยม้าโยงซ้ายนะครับ เพราะว่าฝึกมาหลายรอบมากนะครับผม คราวนี้หวังว่าจะชนะบ้างนะ อาจจะดูแล้วเวียนหัวหน่อยนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะ ยังไม่ได้ซื้อขาตั้งกล้องหรืออะไรนะ ใช้มือถือถ่ายเอานะครับ จากการขึ้นหมากนะครับผม เพิ่งสังเกตได้ว่าในส่วนของน้านะพยายามจะเปิดช่องทางซ้ายของผมออก โดยที่ ทำให้ม้าไม่มีที่ยืนนะครับ หลักการเดียวกับตอนที่เราเล่นม้าโยงขวา แล้วใช้โคนก้าวร้าวเพื่อมาไล่ไม่ให้ม้ายืนได้นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นหลักการเดียวกันเลยนะ เมื่อเราขยับม้าอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วนะครับผม ก็เริ่มที่จะจัดทัพของเราต่อนะ ให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการครับ ตามสไตล์ของผมนะ ผมก็จะพยายามบุกทางด้านขวาของกระดาน นะครับ เพราะว่า ผมรู้ว่าสไตล์ของน้าผมเนี่ย จะเอาขุนมาไว้ด้านขวาของกระดานบ่อยมากนะครับ ดังนั้นผมจะทำลายบ้าน ครับ ผมก็พยายามที่จะ ทำลายเบี้ยเขานะ ก็คือให้ ขุนอยู่ได้แค่ช่องเดียวนะครับผมไม่ให้มีช่องทางอื่น เหมือนกับที่เล่นออนไลน์กับคนอื่นๆนะครับ ครับ ตัวนี้ก็คือกะจะเอาม้าไปจับโคนนะครับ แล้วก็รีบบีบขึ้นไปต่อ แต่จะเห็นได้ว่าม้าเทียมมาตรฐานยังดูทรงแข็งแรง อยู่นะ อันนี้ เดินมามีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับกินก่อน หรือเราจะละลายตัวหมาก ครับลุกไปครับ ครับตอนนี้ตัดสินใจที่จะกินเปิดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องขยับโคนมาใช้งานให้ได้ ครับเริ่มค่อยๆขยับโคนครับจะเอาโคนร้อยไปทางด้านขวาขึ้นไปไล่ม้า ตอนนี้ม้าดำมาอยู่ในจุดที่จะมีตาลุกคาดนะครับเลยต้องขยับเรือ แต่เป็นตาที่ไปกดเขาพอดีนะเขาก็เลยขยับขุน ครับผมขยับเรือขยับม้าอีกครั้งนะครับผม เพื่อที่ว่าจะขยับเบี้ย แต่ก่อนจะขยับเบี้ยก็คือต้องมีการขยับเรือก่อน ดังนั้นตรงจุดนี้ถ้าเรากินโคนไปนะมันก็ มาแลกโคนนะครับไม่คุ้ม สำหรับผมนะไม่คุ้ม แต่มันกลายเป็นว่าเบี้ยคว่ำฟรีนะ แต่ถ้าเบี้ยคว่ำฟรีผมย้ายเรือไปผูกเบี้ยคว่ำปึ๊บ ครับ มันก็จะมีตาลุกคาดเกิดขึ้นอีกนะครับผม ที่ม้ามาอยู่ตรงหน้าโคนมันจะ ลุกคาดเราได้ ตอนนี้ขุนขยับมาผูกโคนแล้วนะครับผมดังนั้น เขามีจำนวนปากถึง2ปาก ผมจึงเริ่มขยับโคนมา2โคนของผมมาด้านขวาของกระดานครับ เขาถอยโคน หลอกให้ผมเปิดม้านะ ครับ ซึ่งตรงนี้พอถอยแล้วเห็นว่า มีช่องทางเรือให้เขาเล่นได้ ตานี้ถ้าหงายเบี้ยไปลุก เขาเอาม้ากินผมเอาม้ากินกลับ เขาโคนกินผมเอาเรือกิน แล้วขุนเขากินเรือนะครับผมสรุปก็คือไม่คุ้มนะครับไม่ควรที่จะหงาย อันนี้หลังม้าขาวมีโคนอยู่1ตัวนะครับผมเผื่อเพื่อนเพื่อนมองกันไม่เห็นเพราะว่า ผมจับมุมกล้องได้แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับตอนนี้นะผมใช้ช่องเรือด้านซ้ายสุดแล้ว ผมก็ขยับขุนหนีแล้วนะครับผม ตอนนี้เบี้ยคว่ำคือจุดอ่อนและไม่มีตัวไหนจะไปผูกได้ด้วย เพราะว่า ถ้าไปผูกเบี้ยคว่ำตัวนั้น เบี้ยคว่ำตัวขวาเราก็จะขาด ตอนนี้ตัดสินใจเอาขุนหลบมานะครับผม วิ่งผ่านเพื่อนๆมาอยู่ในโซนปลอดภัยนะ แต่ม้าผมไม่ปลอดภัยแล้ว ช่องที่ม้าจะยืนได้1 2 3 4เหลืออยู่ช่องเดียวนะครับคือตัวที่ขุนมาอยู่ ครับโดนลุกอย่างหนักนะครับผมตอนนี้ม้าก็ไม่มีที่ยืนนะครับ เหลืออยู่ช่องเดียวก็คือขวาล่าง นั่นเอง โดนเอาเรือมากดนะครับผม ผมตัดสินใจที่จะลอดขุนลงมาตรงนี้นะครับผมว่าเราจะลุก แล้วก็กินโคนครับผม แล้วก็โดน ผมก็บังครับ ครับ ตานี้นะครับผม ถือว่าเป็นช็อตเด็ดเลยนะครับผมอึ้งนะ คือต้องบอกก่อนว่าตาเนี้ยโดนตีลุกก็จริง แต่ว่าไม่ถึงกับกินเรือนะครับแต่ถ้าเราหลบไม่ดีนะ โดนนะครับ ถ้าหลบ ขึ้นข้างบน ก็ โดน ลุกคาดนะครับผม ก็คือเขาก็จะกินโคนตัวบนแล้วลุกคาดเรือนะ ถ้าเราหลบไปด้านขวาบน ก็จะโดนลุกอีกเหมือนกัน นะ หรือถ้าเรา หลบ ขวาก็โดนเรือกินนะครับผม สรุปแล้วก็คือ ไม่ว่าจะเดินตาไหนนะครับผมตานี้แบบ โดนเจ็บทุกทางนะครับผมไม่มีทางแก้นะครับ อันนี้ผมก็พยายามขยับขุนมาเพื่อจะผูกม้าไว้ ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับผมที่ผมเพิ่งสังเกตวันนี้นะ ว่าการใช้เรือมาลุกขุนให้ถอยออกจากม้าของเราเองนะแล้วก็กินม้าเราง่ายๆ นะครับอันนี้เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับผมที่น้าโชว์ผมวันนี้นะก็ได้จำเอาไว้นะเผื่อเวลาไปเล่นออนไลน์ผมจะได้เอาไปใช้บ้าง ครับ โดนลุกอย่างนี้นะครับผมบังคับถอยตาเดียวนะก็คือระหว่าง ขาม้าตรงนี้ ครับตอนนี้ผมกำลังพิจารณานะครับผมว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้เขากินโคนเนี่ย เม็ดดำขยับนะครับผม ดังนั้นถ้าเกิดเขาทิ่มมาเนี่ย มันจังมีช่องโหว่หน้าม้านะผมก็เลยตัดสินใจแก้ด้วยการเดินโคนนะครับ ซึ่งถ้าเขาเอาเบี้ยหงายเนี่ย หงายเข้ามาเนี่ยยังไงหน้าม้าก็ยังมีช่อง ครับ นะ โดนลุกคาดโคนนะครับผมตัดสินใจประชิดเรือนะ สังเกตนะครับผมคนที่เขา เล่นเก่งๆเขาลุกคาดได้แต่เขาไม่ค่อยกินทันทีนะ ครับ นะผมผูกเรือนะครับผม ดังนั้นตานี้ ขุนยืนอยู่ตำแหน่งนี้แหละดีแล้ว เราน่าจะ ดึงเรือออกไปข้างนอกดีไหม ครับผมดึงเรือออกไปนะครับผมเพื่อผูกโคนไว้ถ้าเขาเอาม้ากินเราก็จะได้กินนะครับ เพราะว่าอะไรที่ผมไม่ขยับโคนนะครับผมเพราะโคนอยู่ในตาที่รักษาจุดยุทธศาสตร์ไว้ได้นะเพื่อไม่ให้ม้าโดดมาลุกนะครับผม ถ้าม้าโดดมาลุกได้เนี่ยผมจะต้องหลบมาอยู่ที่หว่างขาม้านะครับผม ดังนั้นผมจึงต้องให้โคนยืนอยู่ตรงจุดนี้ให้ได้นะ ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ ไม่ได้คิดไว้นะครับผมว่าการหงายเบี้ยหงายเนี่ยจะทำให้โคนยืนไม่ได้นะ ผมเลยตัดสินใจว่าจะลุกแล้วก็จะ กินโคนเพื่อที่จะสลาย หน้าเบี้ยนะครับผม ไม่ใช่สลายหน้าเบี้ยหน้าขุนเราให้มันว่างนะครับจะได้มีช่องทางหนี ครับ ตัดสินใจกินนะครับผม แล้วก็กินนะครับ สุดท้ายม้าเขาก็เข้าที่นะครับผม นะตานี้หมดทางแก้จริงๆนะครับผม โดนน้าป้อนเหยื่อให้กินโคนนะครับ แต่ผมไม่กินนะครับผม ต่อให้เราจะขยับไปจับม้านะ ก็ไม่ทันนะครับ หรือจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับตานี้หมดทางแก้นะครับผม ครับ ก็ จบ ด้วยท่านี้นะครับผม ครับ ก็เป็นเมนูอาหารชื่อหนึ่งนะครับผมชื่อว่าไข่ยัดไส้นะครับผมซึ่งโดนบ่อยนะครับผมก็ วันนี้เล่นกันนะหลายกระดานแหละแต่จะถ่ายคลิปแค่กระดานแรกเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ มันจะ ออกมาอย่างไรโดนท่าไหนก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมแล้วผมก็จะค่อยออกไปฝึกในออนไลน์กับเพื่อนๆแล้วก็กลับมาแข่งกับน้าใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะครับผม หากมีสิ่งใดที่อยากให้ผมปรับปรุงนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมจะอ่านและรีบนำไปปรับปรุงทันที สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ